สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้อง มาเบิงบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับที่เราได้เอาหญ้าให้งัวกินรอบแรกของมื้อนะครับผม อ่านี่นะครับ หลังจากที่เรานะครับ เอางัวนะครับ ลงแปลงปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีการเอาหญ้าให้งัวกินนะครับ เป็นรอบแรกของมื้อนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับกสิมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นบรรยากาศแล้วก็คอกของเฮานะครับ ว่าอ่าเป็นลักษณะแบบใดนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่านี่ครับ อ่าช่วงนี้นะครับเราก็มีการปลูกหญ้านะครับก็จะมีหญ้าอยู่สองชนิดที่ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกหญ้าในนะครับ กับหญ้าแพงโกลานะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับเราให้งัวนะครับ กินหญ้าในนะครับ พี่น้องก็อ่าลองสังเกตเบิ่งนะครับงัวก็มีการกินหญ้าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ผมก็ด้วยลักษณะหญ้ามีความอ่อนนะครับ แล้วก็มีความหอมและลักษณะดีพร้อมนะครับงัวก็เลยมีการกินหญ้าที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับ ที่เราอ่ามีการบริหารจัดการฟาร์มนะครับนี่ครับบางครั้งนะครับงัวก็กินนะครับ มีการเหี่ยอยู่ข้างทางแน่นะครับเราก็จะมีการหยิบคืนให้งัวบ้างนะครับก็แล้วแต่บริบทแล้วแล้วก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับเป็นอ่าหญ้าในนะครับ จริงๆเราก็ปลูกหญ้าพยายามหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับเพราะว่าแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ก็มีการเจริญเติบโตที่ดีที่แตกต่างกันนะครับอ่านี่แหละครับพี่น้องครับอ่าจะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ งัวก็มีการกินหญ้าที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สุขภาพร่างกายค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีมากๆเลยนะครับก็เลยมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งเป็นระยะนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับและก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ได้ฟังนะครับสำหรับคันพี่น้องนะครับ มีเคล็ดลับอันใดที่ดีก็สามารถคอมเมนต์มาอ่าสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับในการผลิตงัวของเรานะครับ เพราะว่าเรานะครับก็เป็นเกษตรกรเลี้ยงงัวนะครับเราก็อ่าพยายามปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนแล้วก็พัฒนาไปตามยุคตามสมัยนะครับอ่า นี่นะครับก็เป็นการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆนะครับ โดยใช้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ผลผลิตที่ได้นะครับก็เป็นแบบในคลิปที่พี่น้องเห็นเลยนะครับผม นี่นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับก็มีการตินะครับว่าใช้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงที่เป็นบราห์มันเลือดร้อยเป็นหยังคือบ่ใช้อ่าใช้พ่อพันธุ์ที่ดังๆที่เขา อ่าผสมหลอดที่เขากำลังฮิตนะครับ ที่จริงมันก็ดีคือกันนะครับ แต่ว่าผมก็มองว่าการที่ผมเอาพ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยมาคุมฝูงนะครับ มันก็มีข้อดีคือกันนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อ่าก็สามารถที่จะจับสัตว์ได้ดีมากๆเลยนะครับ และก็จะเป็นการคุมฝูงนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับงัวเรานะครับก็สิมีความแข็งแรงดีนะครับ แล้วลักษณะก็โอเคนะครับ ผมก็เลย มัก เลือก ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นบราห์มันเลือดร้อยตามคุณลักษณะและก็คุณสมบัติที่ฟาร์มเราคอกเราต้องการนะครับ จริงๆเราอยากได้งัวแบบใดเราก็ ต้องเอาพ่อพันธุ์ลักษณะแบบนั้น เอามาเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ได้จำหน่ายพ่อพันธุ์ออกไปแล้วนะครับ เนื่องด้วยนะครับอ่าพ่อพันธุ์ก็ให้ลูก หลายชุดแล้วนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นลูกของพ่อพันธุ์ เพราะนั้นแล้วเราก็เลยต้องเอาพ่อพันธุ์ อ่าจำหน่ายออกนะครับ คันสมมุติว่าเราบ่เอาจำหน่ายออกนะครับ มันก็จะผสมลูกนะครับก็เฮ็ดให้ ลูกที่เกิดมามีลักษณะที่ผิดปกติได้นะครับเราก็เลยจำเป็นมากๆเลยที่ต้องเอาพ่อพันธุ์ออกเพื่อที่จะรักษาสมดุลของการเลี้ยงงัวของเราให้ อ่ามีความแข็งแรงแล้วก็ บ่ผิดปกตินะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คุณลองถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ